เงินตามรอบที่ 3 โรงงานน้ำตาลประกาศจ่าย สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบาซนสมอดำผู้เดียวดายสู่คู่สุคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง บาซนก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับทราบทั่วหน้ากันนะครับหลังจากที่มีข่าวดี เรื่องวันที่จะโอนเงิน ซอยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดลดฝุ่น PM 2.5 ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ในคลิปนี้ก็มีข่าวดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่รอเงินตามนะครับ ซึ่งเงินตามในปี 2565/66 คือกันนะครับก็มีโรงงานที่ประกาศจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย หลายแห่งเลยทีเดียวนะครับ ก็มารับชมรับฟัง เนื้อหาสาระต่างๆนะครับที่บอสนนำมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เริ่มกันที่โรงงานน้ำตาลนครเพชรนะครับ ที่กำหนด จ่ายเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายหรือเงินตามให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย ในวันที่ 22 ธันวาคม 2566 จำนวน เงิน 31 บาท 85 สตางค์นะครับซึ่งในตรงนี้ยังบ่รวมค่า CCS หรือค่าความหวานนะครับพี่น้อง สำหรับนครเพชรนะครับ และก็ยังเป็นข่าวดีของพี่น้อง โรงงานน้ำตาลไทยเอกลักษณ์นะครับ ที่บสนนำข่าวดีมาแจ้งให้ทราบนะครับเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายของโรงงานน้ำตาลไทยเอกลักษณ์ ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพของพี่น้องชาวไร่อ้อยในวันที่ 18 ธันวาคม 2566 นะครับสำหรับพี่น้องไทยเอกลักษณ์กลับไปปรับสมุดได้เลยนะครับพี่น้องสำหรับ ใน รอบนี้นะครับก็เป็น ที่ นำมาฝากพี่น้องนะครับ และ โรงงานน้ำตาล ที่จะจ่ายให้กับพี่น้องอีกนะครับก็มีบริษัทน้ำตาลสระบุรีจำกัดสาขาสระโบสถ์นะครับพี่น้อง ที่จะโอนเงิน เข้าบัญชีกรุงไทยของพี่น้องชาวไร่อ้อยในวันที่ 18 ธันวาคม 2566 ในอัตรา 63 บาท 45 สตางค์ นะครับต่อตันนะครับที่ยังบ่รวมค่ากับหวานนะครับค่ากับหวาน กับ CCN ละ7บาท15 สตางค์นะครับ สำหรับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับพี่น้อง และ โรงงานน้ำตาลสิงห์บุรีนะครับ ก็จะจ่ายเงินรอบที่ 3 ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยอีกเช่นกันนะครับ จะจ่ายในวันที่ 20 ธันวาคม 2566 นะครับสำหรับโรงงานน้ำตาลสิงห์บุรี นะครับก็จะจ่ายให้กับพี่น้อง ในรอบนี้ 22 บาท 77 สตางค์ต่อตันนะครับ ซึ่งยังบ่รวม ค่ากับหวานที่เกิดมานะครับพี่น้อง สำหรับโรงงานน้ำตาลสิงห์บุรีโอนในรอบที่ 3 นะครับพี่น้อง และตามมาด้วยโรงงานน้ำตาลในกลุ่มของมิตรผลนะครับก็คือโรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวง สำรองจ่ายเงิน อ้อยเบื้องสุดท้ายครับพี่น้อง ในรอบที่3 28 บาท51 สตางค์ต่อตันนะครับ ในวันที่ 20 ธันวาคม 2566 นะครับสำหรับโรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวงนะครับพี่น้องก็จะโอนให้กับพี่น้องอีกเช่นกันนะครับ ซึ่ง ในกลุ่มมิตรผลนะครับก็ตามมาด้วยโรงงานน้ำตาลมิตรอำนาจเจริญ จะโอนในรอบที่3อีกเช่นเดียวกันนะครับ ใน อัตราตันละ29 บาท 19 สตางค์นะครับสำหรับมิตรผลอำนาจเจริญ ก็จะโอนในวันที่ 20 ธันวาคม 2566 นะครับสำหรับโรงงานน้ำตาลในแต่ละแห่งนะครับที่บสนนำมาฝากให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย นะครับก็เป็นข่าวดีที่ นำ มาฝากพี่น้อง สุขุสุคนนะครับที่รอคอย เงินในตรงนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นเงินซอยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสด ลดฝุ่น PM 2.5 ที่พี่น้องจะได้รับเฉพาะที่ตัดอ้อยสด สะอาดคุณภาพดีนะครับ และเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับหรือเงินตามที่พี่น้องรู้จักกันดีนะครับ เงินตามนั่นจะได้รับทั้งอ้อยสดและอ้อยไฟใหม่นะครับทุกตันอ้อยที่เฮานำเข้าสู่โรงงานน้ำตาลเปิดโควต้ากับโรงงานน้ำตาลเฮาก็จะได้ทุกตันอ้อยนะครับสำหรับเงิน ตามเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีที่นำมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับทราบกันทั่วหน้านะครับ